อ่ะ
ここに立ってても相手はやってこないよ。
เนี่ยตัวละครอูล่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวละครอูล่า จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นตัวละคร สายกายภาพนะครับ เป็นตัวละครดาบใหญ่สายกายภาพที่ถามว่า
風の行方を試してみないか？
นมนี่คือแบบ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไซส์นมนี่คือน่าจะใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้ <coughs> เดี๋ยวมาดูข้อมูลตัวละครกันนะครับ สรุปกันสั้นๆ เดี๋ยวจะสรุปแบบสั้นๆนะครับโอ้โหผมผมสรุปกี่ทีก็ไม่เคยสั้นสักทีหรอกนะ เอออ่ะ
俺の故郷の雪原でこんな風に立ってたら凍死してしまうよ。
โอเค เดี๋ยวดูข้อมูลตัวละครนะครับ ตัวละครอูล่าที่กำลังจะเข้ามา เป็นดาบใหญ่สายกายภาพนะครับ วิธีการเล่นคือกด skill E เดี๋ยวเอาข้อมูลคร่าวๆสรุปสรุปกด skill E นะครับ จะได้ stack ชื่อว่า Grim Heart หนึ่ง stack นะครับ Grim Heart หนึ่ง stack เมื่อเรากด skill E หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่ง stack นี้สามารถเก็บได้สูงสุดสอง stack นะครับ สามารถเก็บได้สูงสุดสอง stack เมื่อกดใช้ skill E แบบค้างนะครับ
風の行方を 試してみないか？
จะใช้จะทำการเผาผลาญสอง stack นี้ทิ้งนะครับ กดเก็บ stack เพื่ออะไร กดเก็บ stack เพื่อเพิ่ม defense ให้กับเราได้นะครับ กด E กด E ธรรมดาหนึ่งครั้งจะได้ defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ กด E ธรรมดาครั้งที่สองจะได้ defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการกด E แล้วเมื่อกดค้างล่ะจะได้อะไร เมื่อกดค้าง stack ที่เราเก็บมาสอง stack จะหายไป ศัตรูจะโดนลดต้านกายภาพ และก็โดนลดต้านน้ำแข็งลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
風の行方を試してみないか？
แล้วก็จะมี damage ที่สูงขึ้นด้วยนะครับกดค้างเนี่ยจะได้ damage อยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบนะครับ กด E ธรรมดาได้ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มีข้อเสียที่กดค้างนะครับ จะติด cooldown สิบ วินาที ในขณะที่กดธรรมดานะครับ
うー
cooldown สี่
ん、この辺りに戦いがいのある強敵はいないんだろうか。
วิกดค้างติด สิบวินาที นะครับนี่คือข้อเสีย ของการกดค้างนะครับ แล้วก็กดค้างได้อะไรบ้างนะครับ กดค้างนะครับ ถ้าเกิดว่า Grim Heart เรามีสอง stack กดค้างนะครับ จะสร้างดาบกายภาพลงมาทิ่มใส่ศัตรูคิดเป็น
風の行方を試してみないか？
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ulti คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของ ulti คือตรงนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเราเผาไป สอง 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 Grim Heart นะครับ ซึ่งการปั้น สอง Grim Heart ต้องใช้เวลา cooldown สี่ วินาที กดครั้งแรกไม่มีอะไร ติด cooldown สี่ วิ กดครั้งที่สองในวิที่สี่นะครับ แล้วเรามากดค้างในวิที่แปด เราต้องเลี้ยง เราต้องเลี้ยง เขาเรียกว่าเราต้องเลี้ยง เอ่อ เลี้ยง buff เลี้ยงอะไรต่างๆนานานะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณ แปด วินาทีนะครับ
風の行方を試してみないか？
อย่างเร็วสุดนะครับกดค้างเข้าไป แล้วก็จะมีดาบคอยทิ่มลงมาด้วย อันนี้คือ talent ของ เป็น เป็น talent ของตัวละครนะครับ ดาบทิ่มลงมาโป้งลงไปนะครับ แล้วก็พอเรากดค้างปุ๊บ เราติด cooldown สิบ วินะครับ เราจะติด cooldown ยาว สิบ วิ มันจะส่งผลต่อเนื่องให้ Artifact Set ของเรานะครับ ตัวละครนี้นะครับ Artifact Set ตัวละครนี้ Artifact Set ที่คาดว่าน่าจะใส่จะใส่เป็น Pale Flame นะครับ Pale Flame
他の 執行官たちは何 してるんだろうね。
Pale Flame เนี่ยจะมี
ま、
ระยะเวลา buff อยู่ที่เจ็ดวินาที
どうせわけのわからない壮大な計画とやらを進めてるんだろうけど。
นะครับ buff จะอยู่ที่เจ็ดวินาที มันจะส่งผลให้เราอะครับ เราต้องเก็บ buff สอง stack เพื่อที่จะเอา ตีกายภาพอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ โดยการเก็บ buff นั้นนะครับต้องกด skill E กด skill E ถึงจะได้ buff นะครับ ซึ่ง ซึ่ง ผมคาดว่านะครับกด skill E ค้างโดยที่เป็นกดค้างครับ มันจะมี damage ค้าง หนึ่ง ดอกใช่ไหมแล้วก็จะมี damage ดาบกายภาพตกลงมาใส่หัว monster อีก หนึ่ง ดอกนะครับ แบบนั้นอ่ะถือว่าเป็นสอง stack ได้ แบบนั้นถือเป็นสอง stack ได้นะครับ มันก็มันก็จะเลี้ยงตัวนี้ของเราไปได้เรื่อยๆนะครับจะเลี้ยงแบบตัวนี้ของเราไปได้เรื่อยๆ แต่เมื่อเรากดค้างเมื่อไหร่นะครับอูล่าจะทำให้ติด cooldown สิบ วินาทีนะครับสิบ วินาที นั่นแปลว่ายังไง buff ของเราของ artifact หมดแน่ๆ หมดแน่ๆครับ แต่มีเงื่อนไขที่เข้ามาช่วยเสริมเพิ่มเติมขึ้นมา เมื่อเรากด ulti นะครับ skill E เราจะ reset cooldown แล้วก็จะแถมให้อีกหนึ่ง stack มาเลยทันทีนะครับนั่นแปลว่าเรา reset ปุ๊บเรากดเรามีอีกหนึ่ง stack เรากด E ธรรมดาอีกหนึ่งครั้ง เรา reset ไปแล้วไงตอนวิที่ แปด ใช่ไหมเออเราวิที่ แปด เราติด cooldown ยาว สิบ วิ จริงๆ เราต้องติดถึง สิบแปด อย่างเงี้ยแต่เรากด ulti ไปนะครับแล้วเราก็จะ reset ไปเลยนะครับเราอาจจะไปกดอีกทีนึงตอนวิ สิบสอง สิบสาม ก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็มีมาให้อีกหนึ่ง stack ตอนกด ulti อย่างเงี้ยครับเออมันก็มันก็ขึ้นไปสอง stack แล้วก็เลี้ยงกดค้างไปต่อเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า ulti มาทัน
うーん、この辺りに戦いがいのある強敵はいないんだろう。
ถ้าเกิดว่า ulti มาทันนะ เออแล้วก็จะมีปลดหนึ่งที่น่าสนใจคือเราจะได้ตีกายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วินาที แล้วก็เพิ่มขึ้นตามการใช้ Grim Heart ของเรา เราใช้ Grim Heart บ่อยแค่ไหน เราเวลามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สูงสุดที่ สิบแปด วินาทีนี่ครับ อันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็กลุ่มดาวกลุ่มที่ สอง จะลด cooldown ของ skill E แบบกดค้างจาก สิบ วิเหลือ สี่ วินาที นั่นแปลว่าเราจะกด E เมื่อไหร่ เราจะกดอันเราจะกด E เมื่อไหร่ กดค้างเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ กลุ่มอื่นก็ไม่มีอะไรน่าสนใจละ อันนี้คือ damage ของดาบตกจะแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่า monster เลือดน้อย
ここに立ってても相手はやってこないよ。
อันนี้คือเมื่อกลุ่มหกเนี่ยน่าสนใจไหมน่าสนใจสำหรับสาย ulti นะครับ เมื่อเรากด ulti นะครับ มันจะเริ่มให้ก่อนเลย ห้า stack อาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวมาดู ulti ก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมไม่พูดถึง ulti อ่ะ เดี๋ยวมาพูดถึง ulti กันก่อน ulti เนี่ยที่เขาว่าแรงมาแรงยังไงนะครับ ulti แรงคือที่เลเวลสิบนะครับ กดปุ๊บนะครับ damage น้ำแข็งก่อนเลย สี่ร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากนั้น เจ็ด วินาทีนะครับเนี่ยมันบอกว่าหลังจากนั้น เจ็ด วินาที มันจะสร้างความเสียหายเป็นดาบแสงตกลงมาใส่ศัตรูนะครับที่ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากที่เรากด ulti ไปรอบแรกนะครับ มันจะมีดาบลอยอยู่ข้างบนประมาณ เจ็ด วิมั้งแล้วดาบก็จะตกลงมานะครับ คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับที่เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์
他の執行官たちは何してるんだろうね。
เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พอนะครับ
ま、どうせわけのわからない壮大な計画とやらを進めてるんだろうけど。
ภายในเจ็ดวินาทีนั้นนะครับภายในเจ็ดวินาทีนั้น ถ้าเกิดว่าเราโจมตีโดนศัตรูโดย ตีธรรมดากด skill E หรือชาร์จโจมตีหรืออะไรก็ตามแต่ทุกอย่างที่ตีโดนศัตรูจะนับให้หนึ่ง stack นะครับนับให้หนึ่ง stack การนับหนึ่ง stack มันเอาไปทำอะไร stack สูงสุดได้ สามสิบ stack นะครับ skill นี้ stack สูงสุดได้ สามสิบ stack มัน stack ไปเพิ่ม damage ดาบที่มันระเบิดลงมาครับเออดาบที่ระเบิดลงมาเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย แล้วก็มี damage per stack นะครับที่
ここに立ってても相手はやってこないよ。
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราภายในเจ็ดวินี้เราตีได้สิบดาบเราไปบวกอีก หนึ่งพันห้าร้อย ภายในเจ็ดวินี้เราตีได้สิบห้าดาบเราไปบวกอีกเราไปบวกอีกพันอีก สองพันเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราตีได้สามสิบดาบเราตีเราไปบวกอีกเลย สี่พันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับเจ็ดร้อยนี้กลายเป็น ulti ห้าพัน กว่าๆบวกกับอันเนี้ยเป็น ห้าพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ulti ห้าพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เชี่ยปู่จงแม่ง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ulti เป็นแสนอันนี้ ulti ห้าพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ulti กี่แสนนะเป็นล้านเหรอเออ ulti มันก็เลยแรงนะครับตัวนี้นะครับแต่การเก็บ stack สามสิบ stack มันเหมือนจะเป็นเหมือนฝันนะครับเหมือนจะทำไม่ได้ใช่ไหมมันก็เลยมีปลดหกครับปลดหกเมื่อเรากด skill ulti ปุ๊บนะครับมันจะให้มาก่อนเลยห้า stack เริ่มต้นมาที่ห้า stack ไม่เราไม่ต้องกดตีไม่ต้องอะไรมีมาให้แล้วห้า stack นะครับแล้วก็หลังจากนั้นทุกครั้งที่เรากด skill E กดตีธรรมดาหรือกด ulti ใดๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ double stack ให้เรานั่นแปลว่าเราจะเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออจากก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเก็บได้สิบนะครับตอนนี้เราจะเก็บได้สิบห้าจากการแล้วก็มีสตาร์ทมาให้อีกห้ารวมกันเป็นยี่สิบ start start ง่ายๆ easy easy เนี่ยยี่สิบ stack แล้ว
うーん、この辺りに
ยี่สิบ stack นั่นก็คือ damage ของ ulti สามพันเปอร์เซ็นต์
戦いがいのある強敵はいないんだろうか。
บวกกับอีกเจ็ดร้อยเป็น สามพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ สามพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตีเร็วกว่านั้นทำ damage ได้ดีกว่านั้นมีมีดาบตกด้วยนะเนี่ยคือเรากด skill E ค้างใช่ไหมมันมี damage จาก skill E ค้างไปแล้วหนึ่ง หนึ่งฮิตนะครับแล้วก็จะมี damage จากดาบตกอีกหนึ่งฮิตอะไรเงี้ยเออมันก็จะรวมรวมรวมกันมาภายในเจ็ดวินั้นอะไรเงี้ยยิ่งเก็บ stack ได้เยอะเท่าไหร่มันอาจจะถึงสามสิบก็ได้นะครับพอถึงสามสิบ stack ก็ ห้าพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ulti โป้ง ล้านกว่าๆนะครับน่าสามล้านไปเฮียโป้งสามล้านไปเออ ประมาณนั้น ulti น่าจะแรงครับก็ประมาณนี้ครับสรุปง่ายๆของตัวนี้คือเป็นตัวที่ ตีธรรมดานะครับ อ่าข้อข้อเด่นของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือ skill E ค้างเออเมื่อกี้พูดไปหรือยัง skill E ค้างมันมีลดต้านกายภาพศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดต้านกาย ยี่สิบห้า ลดต้านน้ำแข็ง ยี่สิบห้า นะครับปลดกลุ่มดาวกลุ่มที่หนึ่งมีเพิ่มกายภาพให้กับตัวเองสามสิบเปอร์เซ็นต์
俺の故郷の雪原でこんな風に立ってたら凍死してしまうよ。
อืม แล้วก็ตัวละครนี้มีดาบของตัวเองเป็นตีกายภาพอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวละครนี้ทำเอ่อ นำไฟฟ้าลดต้านกายศัตรูได้อีก สี่สิบ ใส่โล่ปูจงลดอีก ยี่สิบ มีอะไรอีกบ้างวะ เออใส่เซต artifact เพิ่มตีกายภาพอีก ห้าสิบ ใส่ artifact ที่เป็นตีกายภาพเพิ่มตีกายภาพไปอีก หกสิบ
風の行方を試してみないか？
หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้มันจะเป็นตัวละครที่ที่ตีกายภาพได้ดุเดือดมากๆครับแล้วก็ลดต้านกายภาพศัตรูได้ดุเดือด แล้วก็ มันน่าจะแรง มันน่าจะแรง ใช้คำว่ามันน่าจะแรงและเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับสามารถทำปฏิกิริยาธาตุได้ค่อนข้างง่ายเล่นเป็นสาย sup ได้ค่อนข้างดีแต่แต่ตัวละครนี้คงไม่ได้ sup หรอกครับที่ที่พูดถึงเล่นเป็นสาย sup ในเมื่อในเมื่อกี้นี่หมายถึงว่ามันสามารถเจาะเกราะธาตุศัตรูได้ค่อนข้างดีครับธาตุน้ำแข็งอืมประมาณนี้เนี่ยบทสรุปของตัวละครอูร่าครับผม
風の行方を試してみないか？
ซี หก แล้วยังต้องใช้ดวงอีกเหรอครับแสดงว่าอาจจะเก็บ stack ได้ไม่ครบทุกครั้งหรือเปล่าคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเกิดว่าปกติเราเก็บได้
ここに立ってても相手はやってこないよ。
สิบสอง บวกไปอีกหกเลยครับเฉลี่ยคิดเป็นค่าเฉลี่ยไปเราอาจจะกลายเป็น สิบแปด แล้วก็มี stack แถมมาให้อีกห้าเป็น ยี่สิบสาม อะไรอย่างเงี้ย เออเป็น ยี่สิบสาม อยู่ที่ว่าเราตีมอนได้เร็วแค่ไหนอยู่ที่ว่าเราตีมอนโดนเยอะแค่ไหนอยู่ที่ว่าเรากด skill E ลงมาและดาบที่มันทิ่มลงมาเนี่ยมันโดนมอนหรือเปล่าอะไรเงี้ย คิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับทุกครั้งที่มันโดนมอนมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สอง stack เข้าใจไหมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สอง stack stack นึงอะได้แน่ๆอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกหนึ่ง stack อย่างนี้แล้วกัน ประมาณนั้นประมาณนั้นครับนี่คือตัวละครอูร่านะครับที่ที่ ulti แรงตีธรรมดาเนี่ยอาจจะแบบไม่แน่ใจนะแต่แต่แต่น่ากลัวเหมือนกันความเป็นดาบใหญ่ของนางอะครับความเป็นดาบใหญ่ของนางมันอาจจะทำให้นางตีช้าหรือเปล่า เออผมไม่ได้เล่นตัวละครดาบใหญ่มาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกัน อ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดไลค์บ้างกดไลค์ให้หน่อย ประมาณนี้สำหรับตัวละครนี้นะครับใครอยากจะเปิดก็เดี๋ยวรอดูช่อง AikQ Channel ก่อนก็ได้ครับยังไงผมก็เปิดอยู่แล้วนะแต่เพชรที่ใช้เปิดนะครับเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงว่าจะไหวเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนช่อง
俺の故郷の雪原でこんな風に。
AikQ Channel นะครับยังไงฝากกด สมัคร Member หรือไม่ก็ donate ได้ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดได้เลยนะครับผม